สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ฮอดแล้ว เอา นี่ โรงเรียนไตรมิตรพิทยา กำลังกางป้าย พ่อค้าแม่ค้ากำลังกางป้าย หอมแล้ว หอมแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาอุดหนุนนะคะ หอมแล้ว หอมแล้ว เบิ่งของกินแนวกินก่อนพี่น้อง โอ้ย แดดฮ้อน แดดฮ้อน อันนี้ของทอด ข้าวจี่ <laughs> เบิ่งว่าสิได้กินหยังพี่น้อง ซูชิ ชิ้นละ 5 บาทนะคะ
อยากจะบ่ทันสัญลักษณ์ของมัน กอไก่กล้วย กากบาทถั่วเหลือง อันนี้จะเป็นเผือกกับถั่วเหลือง แอนสิเฮ็ดไว้จังซี่มันจังบ่หลง
<laughs>
ครับผม มีกล้วยนำ อันนี้มันห้าลูก 20 บาทครับผม
มีกล้วย มีหยังแด่เกาะ
มีถั่วเหลือง มีเผือกครับ
กล้วย สามไส้ ถั่วเหลือง เผือก
ครับผม
ชิ้นละ
ชิ้นละ 10 บาท
ชิ้นละ 10
ห้าลูก 20
ชิ้น เอาที่ไม่เอาเผือก
จะมี
ก็เป็นกล้วยกับถั่วเหลืองอย่างละชิ้น ค่ะ อันหยังก็จ้า
กล้วยนะครับ
ไผ ข่อยติ หรือเจ้า ข่อยก็นำคือกัน ข่อยก็มาแต่ไกล
ครับผม
เจ้ามาแต่ไส
มาแต่เมืองขอนแก่น
นั่น ขอนแก่นข่อยก็ไปเด้
ครับ
อันหยังก็ อันแม่น อันหยังก็ อันม่วงๆ แม่ม่วงหวานติ
เออ
ไปบ่
ไป แม่ค้า แม่ค้า มาขายเนี่ย
แม่นบ่
ถุงละ 30
แสดงว่าข้าวเหนียวนี่ ที่ว่าอยู่ใกล้ๆ อันปากทางเข้าแม่นเจ้าบ่
ถุง 100
นั่นแซ่บ ข่อยอีซื้อบัดทีนี้ เอาข้าวเหนียวพร้อมกับหมู นั่นน่ะ จำได้แล้ว จำได้แล้ว โอ้ย พี่น้อง ร้านนี้ละแซ่บๆ นั่นน่ะ ข่อยว่าอยู่
10 บาท
ฮะ
ไปม่วงหวานไปเปิดวงฝนตกค่ำเฮาก็ไป
แม่น แม่น นี่ นี่ นี่
ที่หน้าประตูข้างบัตร
สาวน้อย
แม่น แม่นค่ะ หน้าประตูนั่นล่ะ
ตัวนี้ห้าลูก 20
ข่อยจำได้พี่น้อง ข่อยเบิ่งอยู่แต่ข่อยบ่กล้าถามเพิ่น
ครับผม เอา
แซ่บ เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวพร้อม
สีออก สีเนื้อเนื้อ จ้อยๆ ดอก ปลาแลก ปลาแลกเงินแน่จักร้อย ปลาแลกเงินแน่
โอ้ย เจ้ายังเอิ้นป๋าเอิ้นพ่อใหญ่นี่บ่ได้ครับ ค้าขายของ
อ้าย อ้ายมา เปิดวงฝนตก
ลองเอาให้นะ
เอาขายก่อน ขายของคุณก่อนก็ได้
อุ่น อุ่นร้อนๆ นะ
เอาได้จ้ะ
จ้า
มันเนาะ
ข้าวเหนียวเท่าไหร่นะแม่
เอาข้าวเหนียว 10 บาทก็พอ หนักกับบ่ได้หนักข้าว
ไป
ข่อยจำได้อยู่ แซ่บหลาย
ขายดี
งานก่อน งานก่อนม่วงหวานนั่นก็ซื้อกิน ซื้อของเจ้านี่ล่ะ ข่อยนำอยู่สามงาน อันวังไปมื้อนั่นน่ะ
โอ้ย มีเจ้าเดียวนี่ล่ะ
จ้า ข้าวเหนียวกับอันนี้
มีอันนี้เรียกกับขนมของหวาน
แม่น แม่นจ้า
มีข้าวจี่ มีหมูแดด มีอันขนม
แม่นค่ะ
อันมีครบเซตแบบนี้สิแม่นร้าน
มีเจ้าเดียวนี่ล่ะแม่นบ่
แต่ว่าข่อย บางร้านเขาเจ้าก็มีอยู่ข้าวเหนียวปิ้ง แต่ว่าเขาเจ้าสิบ่มี
แกงข้อ มีคือกันหลายอยู่ข้าวจี่
เขาเจ้าสิบ่มีแดดเดียว
แกงข้อข่อยก็ไป
แกงข้อก็ไปคือกัน
เอารวมค่ะ รวม รวม
เอาถุงน้อยมา เอาถุงอัน ถุงข้าวเหนียวน่ะ เออ
นี่จะแถมไปให้ชิม
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเด้อพี่น้อง ร้านนี้ล่ะแซ่บ สองคนผัวเมียเราฮักกันดีเด้เนี่ย ซอยกันทำมาหากินเห็นบ่นี่ จักบาทจ้า
80 บาทครับผม
เอาตา
รถแมคโครสองคันกำลัง
แมคโครแม่นบ่
ครับ แมคโคร
รถแมคโครกำลัง
ของข่อยส่งแล้ว เบิดแล้วสองคัน แมคโคร เหลือคันหนึ่ง
ฮอดฟัง
น้อยห้องตะโปวช สอง ผู้ใหญ่ปี ขึ้นปี 4 อยู่ดอกหว่า
ของข่อยกำลัง ป.โท แมคโครใหญ่
โอ้ ยังหนักเลยตอน
ค่ะ จ้ะ
รุ่นใหญ่เลยว่าซั่น
รุ่นใหญ่
อันนี้ก็กำลัง
จบมาแล้วก็อยาก
จบมาแล้วก็มีแต่บอกไว้แล้ว
ไปพุ่นแล้วครับ
ป.โทแม่เลยว่า
ว่าหาส่งเขาไหวบ่เฮาว่าซั่น
เออ จ้ะ จ้ะ เอาสู้ๆ เด้อแม่เด้อ เอาเป็นกำลังใจให้ จ้ะ จ้ะ
ไปเรื่อยๆ ส่งไปนำเรื่อยๆ
ค่ะ ได้ เจ้าเก่งอยู่แล้ว เจ้าเก่งอยู่แล้ว เออ สู้เพื่อลูกเนาะ สู้เพื่อลูก
พ้อกันดูๆ สิล่ะ
งานบ่ขาดนี่ว่าย่านนะจ๊ะ
แม่นจ้ะ
ได้แล่นไปนำเพิ่นนี่ล่ะ
จ้า จ้า เอาโชคดีเด้อจ้าเด้อ ขายดีๆ เด้อ ค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ ฟดเบาะๆ อยู่พี่น้อง หอย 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 โอ้ ฝั่งนี้ของเล่น อันนี้ของเล่น อันนี้ข้าวโพดคั่วค่ะ ข้าวโพดคั่วใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ หอมๆ ได้ไป อันให้จากถุงเนี่ย เอาบาร์บีคิว อ๋อ มีเค็มกับหวานใช่ไหม หรือหวานอย่างเดียว พร้อมแค่หวานใช่ไหม เอา โอเคค่ะ หวานก็ได้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ